ว่าไงฮะ วันนี้ก็เป็นการ ประชุมหัวหน้าส่วนราชการเป็นครั้งสุดท้ายของ ของประจำปีนี้นะ เพราะว่า ก็ถือโอกาสได้มีการขอบคุณ นะกับหัวหน้าส่วนราชการที่เกษียณอายุไปด้วยนะก็มีรับประทานอาหารอะไรนิดหน่อย ก็ต้องขอบคุณข้าราชการเพราะเป็นผู้ที่ปฏิบัติหน้าที่โดยตรง ในการที่จะนำแผนงานโครงการต่างๆลงไปสู่ประชาชนนะฝ่ายการเมือง ก็เป็นระดับนโยบาย นะแล้วก็ มีการแปลงนโยบายสู่การปฏิบัติแล้วก็ขับเคลื่อนไปผู้ปฏิบัติก็คือข้าราชการซึ่งวันนี้เราก็ทำทั้งสองอย่างก็คือขับเคลื่อนโดยข้าราชการและขับเคลื่อนโดยท้องถิ่นขับเคลื่อนโดยประชาชน โดยเอาข้อมูลทั้งสองทางนั้นมาบูรณาการมาผสมผสาน วิเคราะห์ออกมาแล้วว่าอะไรควรจะทำอะไรไม่ควรทำจะทำที่ไหนอะไรอย่างไร วันนี้เราต้องร่วมมือกันให้มากที่สุดนะครับเพื่อให้เกิด ประโยชน์กับประชาชนโดยรวมให้รวดเร็วยิ่งขึ้น มีคำถามอะไรไหม มีอะไรไหม ก็เรื่องอื่นๆผมก็รับทราบสถานการณ์มาโดยตลอดนะในสภาวันนี้ก็มีการ วาระกันใช่ไหม ก็ฟังกันต่อไปแล้วกัน ก็ดีใจที่บ้านเมืองก็เงียบๆสงบเรียบร้อยดีนะจะได้ จะได้ขับเคลื่อนงานอื่นๆโดยเฉพาะยิ่งด้านเศรษฐกิจนะก็มีหลายมาตรการที่ออกไปเมื่อวานนี้แล้วแล้วหลายอย่างก็จะทยอยออกมา ในเดือนตุลาคมอีกนะจะเห็นได้ว่าเราก็วางแผนเป็นระยะระยะไป เป็นสี่ห่วงด้วยกันจนถึงกรกฎาคมกรกฎาคมปีหน้านะแล้วก็เตรียมเงินตรงนี้ไว้ นะถ้ามีก็ใช้อย่างระมัดระวัง นะแล้วให้เกิดประโยชน์สูงสุด สิ่งสำคัญวันนี้ก็อยากฝากเรียนไปยังบรรดาพ่อค้าแม่ค้า หรือประชาชนที่ทำอาชีพอิสระในการค้าขายของท่านต้องเรียนรู้ในเรื่องของการใช้ ในเรื่องของอะไรนะ เอ่อ คิว อาร์ Code เรียกจะเรียกซ้ำมาหนึ่งนาที คิว อาร์ Code ต้องต้องใส่ให้เป็นนะนะ เพราะนั้นตอนนี้ก็ได้ฝากทางกระทรวงมหาดไทยและกระทรวงที่เกี่ยวข้องได้ชี้นำให้ประชาชนได้เข้าใจว่าจะลงทะเบียน คิว อาร์ Code ได้อย่างไรนะคนที่ไปซื้อเขาจะได้กระเป๋าตังค์ไปซื้อใช่ไหม e-wallet อะไรของเราอ่ะนั่นคือการเดินหน้าไปสู่ เทคโนโลยีสมัยใหม่นะซึ่งทุกคนต้องค่อยๆเรียนรู้ไปแหละวันนี้เรามีคนอยู่สามพวกด้วยกันพวกหนึ่งคือคือเรียนรู้แล้วใช้ประโยชน์แล้วเก่งแล้วอันที่สองกำลังจะเก่งอันที่สามที่ยังไม่เก่งรัฐบาลก็ต้องเอาเป้าหมายเหล่านี้มาแยกดำเนินการ นะครับแน่นอนมันต้องมีปัญหาอยู่บ้างแหละในการจะเปลี่ยนระบบออฟไลน์เป็นออนไลน์เนี่ยนะคน ก็ต้องต้องเพิ่มขีดความสามารถให้เขาต่อไปนะครับไม่มีอะไรที่ทำงานแล้วไม่มีอุปสรรคหรอกครับ แต่ขอให้ทำงานให้มันให้มันเป็นขั้นเป็นตอน นะวันนี้ผมก็ย้ำกับข้าราชการไป ไม่ว่าจะเกษียณไปแล้วหรือใครที่ยังไม่เกษียณก็ต้องต้องทำงานต่อไปในการที่รักษา ประเทศชาติของเราประชาชนของเรา นะให้ดีที่สุดผมก็สั่งการไปว่าขอให้ได้ทำงานลักษณะที่เป็นการกำหนดเป้าหมายให้ชัดเจนขึ้นนะคนกลุ่มไหน ประเภทอะไรนะจะมีข้อมูลเหล่านี้ให้มันให้มันสมบูรณ์นะนะถึงเวลาก็จะได้ดำเนินการได้โดยทันที เพราะว่ามันเหมือนกับว่า ถ้าเราทำ หว่านไปหมดทุกอันมันก็มันก็ได้แต่ตรงนั้นน่ะ คือหว่านไปแต่มันมูลค่ามันไม่เกิดใช่ไหมเพราะนั้นต้องบางอย่างถ้าต้องให้ที่เกิดความเท่าเทียมกันโอเคอันนี้ก็ให้ทั่วถึงอันที่สองก็คือต้องไปดูที่ว่า เราจะเพิ่มขีดความสามารถกลุ่มไหนอะไรขึ้นมานะปัญหาเขาอยู่ตรงไหน โดยเฉพาะยิ่งวันนี้ปัญหาเรื่อง อีคอมเมิร์ซ เรื่องอะไรต่างๆเหล่านี้เรื่อง e-logistics เนี่ยมันต้องพัฒนาไปด้วยกัน ถ้าทุกคนมองย้อนกลับไปเมื่อ สี่ห้า ปีที่ผ่านมาระบบพวกนี้ไม่เคยไม่มีเลยนะ เรามาเริ่มค่อยๆสร้างไปเริ่มพัฒนาทั้งโครงสร้างพื้นฐานของดิจิทัลอะไรขึ้นมาเรื่อยๆจนถึงวันนี้พอมีโควิดเข้ามาเราก็สามารถจะเอามาใช้ได้แต่มันก็ยังมีปัญหาอยู่นั่นแหละ นะเพราะมันเปลี่ยนแปลงในทุกวันนะครับอันนี้ก็ขอ ขอความเข้าใจจากประชาชนเท่านั้นเองวันนี้อีกอันก็คือย้ำไปว่า ขอให้ทุกกระทรวงเนี่ยได้มีการทำความเข้าใจกับประชาชน ว่าวิธีการทำงานนั้นมันคืออะไรถ้าไม่วิธีการทำงานไม่ไม่มีวิธีทำให้เขา เขาได้แต่ผลลัพธ์ออกมาเขารู้แต่ผลลัพธ์แต่เขาไม่รู้ว่าที่ทำมามันต้องเจออะไรมาบ้างเนี่ยอันนี้ผมอยากจะให้สังคมจะได้รับรู้ทั่วกันนะมันจะได้ไม่มีคนไปใช้ประโยชน์ในการบิดเบือนเรื่องนู้นเรื่องนี้กันต่อไป อันนี้ก็รับปากกันไปแล้วนะก็ วันนี้ก็ถือเป็นวันมงคลอีกวันหนึ่งนะที่ผมได้ ผมถือว่าเขาเป็นครอบครอบครัวของเราอะครอบครัวของคนไทยนะครอบครัวประเทศไทยครอบครัวข้าราชการ นะฐานะผมก็เคยเป็นข้าราชการมาก่อนนะครับแต่ผมวันนี้ผมทำงานไม่ใช่ข้าราชการ ผมทำงาน ทั้งการเมืองด้วยทั้งอะไรด้วย แล้วผมก็เรียนรู้จากเขานั่นแหละเรียนรู้จากการทำงานของทุกกระทรวงทุกหน่วยงานแล้วผมก็ประยุกต์ ตัวผมเองว่าผมจะอยู่กับเขาได้อย่างไรว่าจะทำงานได้อย่างไรกับเขา ไม่ใช่ว่าผมทำงานด้วยระบบทหารเลยไม่ใช่นะครับ หลายอย่าง ที่ ผมได้เรียนรู้มาตลอดเวลา ห้าหก ปีเนี่ยผมถือว่า มีคุณค่ากับตัวผม และผมคิดว่าผมก็จะทำตัวของผมให้มีคุณค่า กับบ้านกับเมืองของเรากับประชาชนของเรานะครับก็เพียงแต่ขอความสงบเรียบร้อยให้กับบ้านเมืองของเราก็แล้วกันนะเรื่องอื่นๆก็ช่วงนี้ก็ขอให้ผ่านพ้นไปก่อนแล้วมั้ยนะ
ท่านนายกคะในช่วงสองเดือนสามเดือนหน้านี้นายกรัฐบาลเนี่ยได้วางเป้าหมายการท่องเที่ยวในประเทศไว้ยังไง
ก็เตรียมไว้เดี๋ยวจนตอนเย็นนี้มั้งสามโมงสี่โมงเนี่ยจะมีการประชุมกับสบคอีกที นะว่าแผนท่องเที่ยวในประเทศวันนี้เราก็ไปหามาตรการที่จะ เรียกอะไรล่ะ ที่จะ เสริมกันนะนะ เรียกอะไรนะ ที่ท่องเที่ยวแล้วก็ครึ่งๆอ่ะ นะกำลังไปดูนะแล้วก็จะต้องสิ่งสำคัญตรงนี้นะถึงแม้รัฐบาลจะบอกครึ่งๆไปก็ตามแต่มันก็ต้องสิ่งที่ได้มาเนี่ยมันต้องความร่วมมือจากภาคเอกชนเขานะเพราะเขาเป็นผู้ประกอบการไงรัฐไม่ได้ประกอบการรัฐไปสั่งเขามากก็ไม่ได้เพราะฉะนั้นต้องขอความร่วมมือเขาว่าใครที่จะมาเข้ากับเข้าเข้าในมาตรการอันนี้มันต้องขึ้นบัญชีขึ้นทะเบียนกันนะมันจะได้ไม่มีปัญหาการรั่วไหล อีกประการหนึ่งก็คือในส่วนของนี่คือการท่องเที่ยวเราก็ต้องไปดูที่ว่าไอ้ท่องเที่ยวต่างประเทศวันนี้ก็ยังมีปัญหาอยู่นั่นแหละ เราก็เตรียมให้พร้อมกันแล้วกันนะมันจะเข้าส่วนไหนได้เข้ามาได้ก็ต้องต้องดูกันเพราะว่า ในส่วนของอีกส่วนหนึ่งก็ก็ต้องการอีกส่วนก็ไม่ต้องการ นะแต่ส่วนที่เขาต้องการเขาบอกว่าเขาก็มีมาตรการของเขาเขาพร้อมที่จะเสริมตรงนี้ให้ก็ต้องดูกันแล้วกันนะก็มันไม่มีอะไรผิดอะไรถูกอะเพียงแต่ว่า เราต้องดูสถานการณ์ประเทศเราวันนี้มันเศรษฐกิจเป็นอย่างไรใช่ไหมเศรษฐกิจที่ที่มันมีปัญหาอย่างนี้มันจะมันจะแก้ด้วยอะไร มันจะแก้ด้วยในประเทศอย่างเดียวพอไหม หรือมันจะแก้ด้วยต่างประเทศด้วยอีกด้วยมันจะดีขึ้นไหมแต่คราวนี้รอยรั่วต่างๆหรือช่องว่างหรือปัญหาที่จะเกิดขึ้นเราก็ต้องหาทางแก้ปัญหาให้ได้นั่นแหละนั่นคือการที่เราแก้ปัญหาไปด้วยกันนะทั้งรัฐบาลข้าราชการส่วนราชการและประชาชนนะจ๊ะภาคเอกชนต้องขอบคุณอีกเรื่องต้องขอบคุณมากเลยโดยเฉพาะยิ่งบริษัทห้างร้านที่เขาร่วมในโครงการของเราในโครงการจ้างงานนะก็เห็นว่ามีจำนวนจ้างงานเพิ่มขึ้นเดิมกะไว้แสน ล้านคนไว้ว่าล้านคนตอนนี้ขึ้นเป็นหลายล้านกว่าแล้ว ก็มีหลายบริษัทยังยังสนใจที่เข้ามาร่วมตรงนี้ อันนี้แหละครับคือเรียกว่า รวมใจไทยสร้างชาตินะต้องไปด้วยกันนะก็เพียงแต่ว่ากระสือผมก็ก็เพียงแต่ว่าขอร้อง ขอให้ช่วยทำให้บ้านเมืองมีความมีความสงบสุขนะ เรื่องอะไรที่เสนอก็ก็เป็นเรื่องของท่านนะแต่ทุกคนร่วมกันรับผิดชอบไปด้วยกันนั่นแหละนะ
อีกเรื่อง
ประเทศชาติจะไปได้
ท่านนายกค่ะในเรื่องของงบประมาณนะคะคือตอนนี้มันมีการปล่อยข่าวในเรื่องว่าข้าราชการจะกระทบเรื่องเงินเดือนเดี๋ยวจะจ่ายไม่ตรง
ก็เขาบอกแล้วไงไม่มีไม่มีไม่มีทางไม่มีผลกระทบอะไรทั้งสิ้น ก็เขาก็ชี้แจงไปหลายรอบแล้วนะสถานะทางเงินก็แข็งแกร่งอยู่เงินสำรองก็มีอยู่เพราะนั้นมันไม่มีทางอ่ะที่มันจะไปถึงจุดนั้นได้นะ เงินต่างๆแล้วก็ในระบบเราเข้มแข็งเพียงแต่ว่าเศรษฐกิจการที่หาเงินมาเติมใหม่เนี่ยมันยากแต่เงินที่เรากองไว้เดิมเนี่ยมันมีอยู่เยอะ แต่เราเอามาใช้ไม่ได้เว้นเมื่อจำเป็นไงเข้าใจไหมเพราะนั้นผมคิดว่ามันแพร่มาหลายรอบแล้วแหละไอ้เรื่องเนี้ยว่าไม่มีเงินจ่ายโน่นจ่ายนี่ก็ดูอย่าง อะไรนะ อย่างท้องถิ่นท้องเถินผมก็ปรับเงินให้ได้ผมก็มีเงินที่จะเติมมาให้เขาเมื่อเขาขาดอันไหนที่มันจำเป็นเร่งด่วนก็ก็หาเงินเพิ่มให้เขา งบกลางงบเกินเราก็พอมีอยู่ตรงนี้ไม่มีปัญหาหรอกคราวนี้เงินสำรองของกระทรวงการคลังก็เข้มแข็งอยู่ นะกองทุนต่างๆก็ยังเข้มแข็งอยู่ทั้งหมด ถ้ามันจำเป็นเรื่องกู้เกินเราก็กู้ในประเทศอีกไม่เห็นมีปัญหาอะไรเลยเนี่ยนะ สถานการณ์สถานการณ์ทางการเงินคลังเราก็แข็งแกร่งธนาคารพาณิชย์ธนาคารรัฐก็แข็งแกร่งหมด นะเพราะฉะนั้นไม่ต้องวิตกกังวลตรงนี้หรอก สิ่งที่รัฐบาลวิตกกังวลคือแล้วเราจะเติมเงินเหล่านี้อย่างไรในวันหน้าถ้าสมมติมันระยะเวลามันทอดยาวไปเรื่อยๆมันใช้เงินเหล่านี้ไปเรื่อยๆมันก็ต้องเร่งหาเงินที่จะกลับเข้ามานะอันนี้เป็นสิ่งที่คิดอยู่ตลอดเวลานะขอบคุณนะจ๊ะสวัสดี
ท่านนายกคะนิดนึงค่ะประเด็นของ